สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชากรสุขม่วง
และดิฉันนางสาวออนอนงสุขมาค่ะ พวกเราเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองค่ะ โรงเรียนไพศาลีพิทยา วันนี้นะคะ พวกเราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องกระป๋องยุบได้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าทำไมกระป๋องของเรานั้นยุบได้ค่ะ เริ่มด้วยวิธีการทำขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ นำน้ำเปล่าค่ะ เติมลงไปในกระป๋องอลูมิเนียมค่ะ ไม่ต้องมากนะคะ ประมาณหนึ่งเซนติเมตรค่ะ จากนั้นก็นำมาวางไว้บนแผ่นให้ความร้อนค่ะ จนให้น้ำข้างในกระป๋องนั้นเดือด สังเกตได้จากการขึ้นของไอนะคะ หลังจากนั้นระหว่างการรอค่ะ เราก็นำโซเดียมคลอไรด์ค่ะ ใส่ลงไปในน้ำเย็น ไม่ต้องมากนะคะ พอประมาณค่ะ ค่ะ แล้วเราดูกระป๋องนะคะว่าข้างในนั้นน้ำของเราเดือดหรือยัง เมื่อเราสังเกตเห็นไอขึ้นนะคะ เราก็นำกระป๋องนั้นนะคะ มาคว่ำลงในน้ำเย็นที่มีการผสมของโซเดียมคลอไรด์อยู่ค่ะ ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่ากระป๋องของเรานั้นยุบตัวลงได้ค่ะ โดยที่เราไม่ต้องออกแรงบีบเลยค่ะ เรามาดูการทดลองอีกครั้งนะคะ เป็นไงคะ เรากระป๋องของเรานั้นนะคะ ยุบตัวได้โดยที่เราไม่ต้องออกแรงบีบเลยค่ะ เพื่อนๆรู้กันไหมคะว่าทำไมกระป๋องของเรานั้นจึงยุบตัวลงได้ค่ะ เนื่องจากผลก๊าซสมบูรณ์หรือว่าก๊าซอุดมคติค่ะ คือเมื่อกระป๋องนะคะได้รับความร้อนอย่างรวดเร็วค่ะ และทำให้ก๊าซที่อยู่ภายในนั้นเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว เมื่อมาเจอกับความเย็นซึ่งผสมกับโซเดียมคลอไรด์อย่างรวดเร็วนั้น ก็จะทำให้พลังงานจลน์นะคะลดน้อยลงค่ะ ความดันภายนอกกระป๋องจึงเพิ่มมากขึ้นกว่าความดันภายในกระป๋องอย่างมากๆค่ะ ดังนั้นกระป๋องของเรานั้นนะคะ จึงยุบตัวลงได้ค่ะ
พวกเราขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
All of my people from Rio to Jamaica. We're gonna rock the dance hall, spread love all over the world.